สวัสดีนะครับ <laughs> ที่กับผมสร้างสล็อต V2 นะครับกับเกม Wild Bounty Showdown นะครับเกมคาวบอยของค่าย PG นะครับ ช่วงนี้ก็กำไรอยู่นะครับเกมบวกมา 2-3 วันเลยนะหลังจาก ที่แบบว่า <laughs> เกลือมาสักพักหนึ่งเลยนะครับ ลองแบบเล่นแบบทุนน้อยอีกดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะผมจัดทุนมาที่955 บาทนะครับ ก็มีช่วงนึงแบบปั่นยังไงก็ ยื้อกันแบบสุดๆก็ไม่ได้เลยนะแบบไม่ได้มีเสียอะไรอย่างเงี้ย เท่าทุนเฉยนะครับ แต่ไปครับเบ็ด10นะครับ50 auto นะครับ เปิดเทอร์โบไปด้วยนะครับ ยังไงก็ฟังเพื่อรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ คือแบบมันแตกมาแบบ2 วันอะไรเงี้ยวัน2 วันนะผมจำไม่ได้นะช่วงนี้ก็เริ่มแตกแล้วนะ ก็เลยแบบไม่กล้าอัดเบ็ดหนักไปเท่าไหร่นะกลัวโดนดูดคืนนะ เพราะก่อนหน้านี้ก็เสียนะ ไอ้ที่เสียไม่ใช่อะไรนะซื้อนะกำไรอยู่นะแต่ก็ไปซื้อ มาลุ้นกันนะวันนี้ผมจะซื้อหรือเปล่า คิดว่าไง เดี๋ยวเราดูรายเกมสักพักหนึ่งก่อนนะครับถ้าเกิดแบบไม่ดีขึ้นยังไงเรา ลองแบบเพิ่มเบ็ดดูนะครับ scatter ครับ ไม่เข้านะครับ ได้ขวด เหล้านะ <laughs> ไม่ใช่ขวดน้ำ ช่วงนี้เพื่อนๆเป็นไงครับเกมแตกกันบ้างหรือเปล่าครับ แตกเกมไหนอะ ใช่เกมคาวบอยไหม หรือไปแตกเกมอื่นนะครับ เพราะบางวันเนี่ยผมเล่นคาวบอยไม่แตกผมก็สลับเล่นเกมอื่นก็มีแตกได้คืนมาบ้างนะครับ วนๆเวียนๆแบบเล่นไปเรื่อยๆนะ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆ <laughs> เปิดออโต้ไปเมื่อกี้ คือ เสียนะ แต่เสียไม่เยอะเนาะ ยังไหวอยู่มั้ง หัวแตกแน่ๆผมว่าปรับ bet รอบนี้ bet 20นะครับ เปิดไป30 auto พอนะ ลองปรับขึ้นดูเฉยๆนะครับ ตัวฟุกไหล เกือบไหลนะ ได้มา156 บาทนะครับเมื่อกี้ ได้อะไรเนี่ย เงินรางวัลก้อนโตเหรออุ้ย รางวัล super mega นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะ โอ้โห เกมแตกนะครับ ได้มา 1,121 บาท คูณเท่าไหร่เมื่อกี้16ป่ะ โอ้ หยิบน้ำอยู่นะเมื่อกี้ เฮ้ย แต่ว่าอย่างน้อยก็แตกมานะ ปรับ bet ขึ้นแล้วแบบชีวิตดีอ่ะ แตก2รอบติดหรือเปล่าครับ เรียกว่าปรับ bet ขึ้นแล้วเราจะต้อง เติมนะ วันนี้เรากะมาเติมแบบเต็มที่เลย เหมือนรู้ว่า เราเล่น bet 20ไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ ถ้าเกิดดันขึ้นไปอ่ะ bet 50เลยนี่ ไม่รอดแน่ๆนะครับ แต่ไปอีก80 auto นะครับ เล่น bet 20เท่าเดิมนะ ยังไม่ได้ซื้อนะครับวันนี้ <laughs> แล้วก็ยังไม่เข้าฟรีด้วย หมด80 auto นี้ถ้าเกิดไม่ เอาไง ไม่เข้าฟรีเลย หรือเข้าฟรีไม่แตก ดูก่อนนะว่า จะกำไรหรือเปล่า เพราะตอนนี้ก็กำไร300อ่ะ ดูดคืนไปหมดแล้ว เกมเป็นแบบ ยังไงอะ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะ ไม่แตกเลยนะ ไม่จ่ายผมแบบสักบาทสองบาทนี้ไม่มีนะ โอ้ แต่แค่ รางวัลก้อนโตคือรางวัลแบบไม่กะมารอบนั้นครั้งเดียวนะครับ สุดท้ายก็คืนเขาไปนะครับ 23เหลือ22ออโต้นะ เริ่มแล้ว เริ่มแบบอุ่นๆแล้วตอนเนี้ย <laughs> เกมแตกยังไงไม่รู้นะ ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ มันคือแบบแต่ละวันนี่สู้กับกำนันเนี่ยคือแบบจนปวดหัว เฮ้ยแบบไม่ให้เข้าฟรีด้วยนะ วันนี้คือแบบ เข้าครั้งแรกครับ โอ้โห เล่นจนจะหมดตูดอยู่แล้วเนี่ย จากกำไรก็ไม่กำไรแล้วตอนเนี้ย ประเด็นน่ะ เกมแตกมารอบเดียว1,000อ่ะ 1,200อ่ะ รอบนั้นน่ะ เหลือ5หมุนนะครับ ได้มา34 บาท เพื่อนๆ โอ้โห ไม่เกรงใจเบ็ด20ผมอีกแล้ว รอต้องนงตั้งนาน ได้มา144 บาท ซื้อนี่คือแบบผมแบบหมดตัวเลยนะ ไม่ซื้อแล้วกัน ผมว่าเราต้องเติมนะ ไม่เติมไม่ได้นะครับ ไหนๆเราก็ทุนมาไม่เยอะนะครับ โอ้โห มา เข้าฟรีนะครับ รอบที่2ครับ เมื่อกี้ไม่แตกนะครับ ไม่รู้รอบนี้ผมจะหวังอะไรได้หรือเปล่า เหลืออีก2หมุนนะครับ เราฟื้นคืนชีพมาแล้ว โอ้โห ข้ามไม่ตายอ่ะ เอาจริง โอ้โห ข้ามไม่ตาย ได้ว่า328 บาทนะครับ เข้าฟรีเมื่อกี้ อ่ะ เล่นต่อนะครับ จะไปอีก50ออโต้นะครับ เอาลุงยากจริงนะ โอ้ ผมนี่สายแข็งนะ จะหมดตัวอยู่แล้วนะ ดันเข้าฟรีนะครับ มา เรามาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะ ไอ้เมื่อกี้นี่ไม่นับนะ มูโหลดโหลดโหลด เริ่มต้นนับหนึ่งของผมนี่คือแบบต้องเป็นการเติมเพิ่มหรือเปล่าครับ อ้าว คือแบบผมอะเตรียมตัวจะเติมเพิ่มแล้วนะ2รอบแล้วนะ แต่มันไม่หมดอ่ะ ต้องเติมไหมเพื่อน เราเติมมาสู้แบบสักนิดสักหน่อยไหม ใครบอกว่าฆ่าไม่ตาย อ้าว เพิ่งลดเบ็ดเมื่อกี้คือแบบไม่มีตังค์หมุนนะ ผมว่าผมเติมเพิ่มเลยดีกว่านะครับ จะได้ไปเล่นเบ็ด20เท่าเดิมนะครับ ขออนุญาตเติมตังค์แป๊บหนึ่งนะครับ กลับมาแล้วนะ ไปเติมเพิ่มมาแล้ว อยู่กับผมคนเดิมนะซามูสล็อตสายเกลือนะครับวันนี้ โอ้โห ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ถึงกับต้องไปเติมเพิ่มกันเลยทีเดียวนะครับ เล่นเบท20ไปเท่าเดิมนะ ตอนแรกก็คิดว่า ฆ่าไม่ตายแน่ๆแหละ สุดท้ายก็ ตายอยู่ดี เอาเขาไม่ลงนะครับ รวมทุนแบบ2รอบนะครับ ก็ 2,000 แล้วกันนะครับ 1,900 ของวันนี้ จะตามทุนได้หรือเปล่านะครับ ขอเข้าฟรีสักรอบไม่ได้นะ โอ้ มา ขอแบบทุนคืนก็ได้อะ คือแบบยื้อกันแบบสุดๆแล้วนะ อาการเป็นยังไงครับเนี่ย สาหัสอยู่นะไม่ได้เสียเยอะนะ เพราะเมื่อวานก็ยังกำไรมาอยู่นะ ดีอ่ะที่ผมแบบเล่นแบบใจเย็นแบบว่าไม่เดินเบียดสูงมากนะครับ โอ้โหดอกนี้ครับ มาไหม โอ้โห คาร์บอยทุกปา ขอเข้าฟรีสักรอบได้ไหม ขอแบบชื่นใจสักรอบหนึ่ง ไหลไปครับพอไหลไหลไปครับ เป็นไงครับแตกแล้วนะครับ โอ้โห รางวัลก้อนโตครับเพื่อนๆ402 บาท ก็จะแตกได้นะ เกือบจะได้ทุนละ โอ้ย จะบอกว่าจะหมุนจนกว่าจะเข้าฟรีก็ ยากอ่ะผมว่ายากอ่ะ เอาอีก50 ออโต้สุดท้ายแล้วกันนะครับเพื่อนๆซึ่ง ผมก็อยากให้มันเข้าฟรีใน50ออโต้นี้แหละ ไม่อยากซื้อเท่าไหร่นะครับ คิดว่าจะเข้ากันหรือเปล่านะ โอ้โห รอบนี้ สวยครับ โอ้โห อ่ะ มา เป็นไงล่ะเป็นไง ลงมา super mega ครับ โอ้โห เติมมาแบบเพื่อเอาทุนคืนนะครับได้ทุนคืนแล้วครับ เหลืออย่างเดียวกำไรอ่ะตอนเนี้ย คิดว่าจะได้กันไหม ตามทุนคืนทันได้ไงเนี่ย คิดว่าจะไม่ได้ทุนคืนนะผมกะว่าหมด50ออโต้นี้แล้วผมอ่ะจะเลิกเล่นไปเลยนะ ผมอยากเข้าฟรีประเด็นอ่ะ ไม่อยากซื้อนะครับวันนี้ ไปมาคูณ2โอ้โห โคตรสวย แล้วคือแบบ มาแตกแบบช่วง แบบจะเลิกเล่นอยู่แล้วอ่ะ ได้มารางวัล เมกาครับ ไม่เข้าฟรีนะครับผมแบบโอ้โหได้มา800โอ้ลืมกดเอฟเฟกต์เลยอ่ะ กำไรอ่ะ กำไร500อ่ะที่ภูมิใจของผม เฮ้ย โอ้ยได้ นี่แบบ ขอเข้าฟรีสักรอบไม่ได้ มีดอกนี้คูณ2ไป ไหลคูณ4ขออีก6 บาทนะ คอยดูผมแบบขอ6 บาทเนี่ยแล้วมันจะได้ไหม อยากจบแบบ2,500อย่างเงี้ย หมุนไปหมุนมานี่ มันจะไม่กำไรเอานะถ้าเกิดไม่หยุดเนี่ย อุ้ยเพื่อนวันนี้คือแบบ งงนะ เติมเพิ่มอ่ะเราไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะได้ทุนคืนเลยคิดว่าตัวเองอ่ะจะต้องเสียแน่เลย คิดอย่างนั้นอ่ะแล้วได้กำไรมาเฉยอ่ะแต่ข้างนอกไป2 รอบอะครับ เราก็ต้องแบบหยุดเล่นละ ไม่ซื้อนะครับวันนี้กำไร500นะครับฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กันหน่อยแล้วกันนะครับผมซามูสล็อต V2 นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับอยากเล่นตามผมก็ลิงก์สมัครใต้คลิปนะครับ